ทักทายค่ะทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาจับโจร มากันหมดยกแก๊งเลยค่ะทุกคน เห็นคาตาจับได้คาหนังคาเขา เลยตายังทำเฉยอยู่เลย หันมาเล่เราเลยก็ยังทำเฉยไม่สนใจ ยังกินกันอยู่เฉยเลย มีทั้งนกคูกนกโพระดกนะคะ เอ้ย มีทั้งนกคูกหรือนกโพระดก นกเอี้ยงนกกิ้งโคลง มากันยกแก๊งเลยค่ะทุกคน โลกโอตอนนี้นะคะครูยะฟาวมาช่องปีเลยค่ะทุกคน ฟาวเล่อยู่ว่า หนูช่องตัวค่ะทุกคนช่องตัวนกโพระดก ข้างบนตัวหนึ่งกันนะคะ โอ้ย ห้าเล่ยากมากเลยแถวนี้ เพราะว่ามันเป็นชุมชนที่กึ่งเมืองนะคะทุกคนกึ่งเมือง ป่าธรรมชาติจะไม่ค่อยมีแล้วถ้ามีก็จะมีแค่ ป่ายางกับป่าปาม โอกาสดีมากวันนี้ ฟาวอยู่ไล่วันเลยค่ะทุกคน ว่างอีจับได้ค่ะนังค่ะเขาพันนี้นะ เจาะกินเลยถึงหันมาเล่เราเฉย มันน่าแรงตัวตัว ครูยาฟาวมาไล่วันเลยค่ะทุกคนกับต้นหลอกอต้นนี้ บางทีเห็นมายืนมาเกาะอยู่นี่ พอช่วยกลองบินพลือไปทันทีเลย วันนี้โอกาสดีมากเลยทุกคน เห็นทั้งนกพอระดกนกเอียงนกกิ้งโคลง แต่ยังมีอีกนกหนึ่งเลยค่ะทุกคนที่วันนี้ยังไม่มาที่ นกพังกะนะคะหรือว่านกกระเต็น ตัวจะออกสีน้ำเงิน ตัวจะออกสีน้ำเงินนะคะทุกคน วันนี้ไม่เห็นที่ค่ะ นี่ถ้าโลกอสุกปานนี้แหละจริงๆแล้วโอ้ย บินปรือไปปรือมา นกพังกะแต่เห็นอยู่มีประมาณ สองตัวค่ะทุกคนแต่เห็นบินไปบินมาอยู่สองตัวฮ่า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 รบกันแล้ว รบกันแล้ว <laughs> สองตัวนะ นกพอระดกสองตัวรบกันเลยค่ะทุกคน นั่นเลย หันมาเลยเราอยู่นี่เห็นอยู่นี่ว่าเรา ถือกลองท้ายอยู่ ค้างเร็วค้างเร็ว แต่ก็ยังไม่ปล่อยนะคะยังไม่ปล่อยห่วง ห่วงของกินมากเลย เป็นธรรมชาติข้างเรือนค่ะทุกคน มองเลยบายตาเห็นเลยบายใจ เอาธรรมชาติสวยงามนะคะมาฝากทุกคนค่ะ